โอ้ยดูดิ หนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วย
เหรอ หมดเลย
กินนี้หอมๆเลยครับคุณผู้ชม
หมดเดี๋ยวหมดทุหมดเตี้ยเลยนะเนาะ
โอ้
โอ้โห
หนักกันแท้ดูดิ
คนนักอะ นี่โอ้โหเนี่ยใครๆเรื่องหลวงผีเนาะ
<laughs> เหมือนลูกหินเลย
พอเลยพอเลย
โอ
โอ้โห้
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าไผ่อีกแล้วนะครับผมโอ้โหวันนี้มา แดดไม่ออกนะครับครึ้มๆหน่อยแต่ก็มาพร้อมกับของเด็ดโอ้โหอันนี้ถือว่าเด็ดมากครับของเด็ดอีกแล้วเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปเปิดพร้อมกับพ่อนะอันนี้พ่อชอบแน่นอน พอเห็นต้องตื่นเต้นแน่นอนครับโอ้ยนู่นๆกำลังรับมีดเลยเดี๋ยวไว้หั่นของพิเศษเรา โอ้ นี่กำลังรับมีดเลย พ่อ โอ้รับมีดรอเลยเหรอ
โอ้รับมีโลเลยยังน่ะ
ของเด็ดพอดีเลยรับมีดก็ต้องจัดอันนี้นี่เด็ดเด็ดมาก
ยังอ่ะ ลาบกะ
อ๋อดูก่อนดูก่อนอย่าเพิ่งตกใจนะ หากินยากหากินยากผมสั่งมาเป็นเดือนแล้วพ่ออะไร
เนี่ย
อะไร
เอาเข้าที่ไหนมาเนี่ย
ก็สั่งไว้แหละ
แค่เนี่ย
อะไรบอกคุณผู้ชมหน่อยบอกคุณผู้ชมหน่อย
หกเนี่ยก็โทรหมักช้ามาเนี่ยโอ้โห
รกวัวรกวัว เขาจะเรียกน้องวัว
สุดยอดเลยเนี่ย
อันนี้หมักสามเหรอพ่อ
แน่หมักช้ามา หมดเดี๋ยวหมดทุหมดเตี้ยเลยนะเนาะ
โอ้
เอา เนาะ
ผมจัดมา3 โลกว่า
ว่ากะเนี่ย
พอไหมพอไหม 3 โล
เอา ปละปละประมาณนี้ปละ
<laughs> โอ้โหดูคุณผู้ชม้
โอ ผมมาเล่นเหรอ
นะ
สุดยอดวันนี้อ๋อ
ชอบไหม ฮะ
ฮะ
ชอบไหม
ชอบกะเนี่ยโอ้โห
บอกแล้วของโปรดพ่อ
เปลี่ยนปีว่าเนี่ยไปกินอะ
มันหากินยาก
ยากดีนะนี่ยากยากนะ
อันนี้ผมสั่งบอกไว้ตั้งเป็นเดือนแล้วพ่อถ้ามีค่อยบอกนะอย่างเงี้ย
โอ้
นานๆจะมี
โหหมดเลยนี่นะ
ทำอะไรกินดีรกวัว คิดก่อนติ๊กตักติ๊กตักนานแล้วไงเราไม่ได้ทำกินอ่ะ
อันนี้นะ ปดตุ้มก่อน
ต้มกินเหรอต้มกับน้ำจิ้มเหรอ
ปดตุ้มแล้วก็ปกติปอดีอ่ะเนาะ
อะไร
หมอน้ำจิ้มละสุรสารมาหุง หก
หุงลก
ตุ้มไปหน่อยเขาตุ้มน้ำจากไข่กับขาเปาะสองอย่างเนี้ยพอเลยหั่นเอาก็ ขึ้นมาหุง
อ๋อไปต้มก่อน
ตุ้มก่อน
ต้มดับกลิ่นเงี้ยเหรอ ต้มดับกลิ่นแล้วก็เอามาหั่นแล้วค่อยมาหุงอีกทีหนึ่ง
มาหุง
อ๋อโอเคครับ
หุงหกสุรสาร
เริ่มจากตะไคร้ก่อนนะครับผม
จากใคร ตั้งไฟนะครับโม่ลงเตาแล้วครับผมนี่โอ้
ไปล้างสักหน่อยโอ้ยชิ้นใหญ่เลยนะเนี่ย
ละ โอ้
ดู
นี่
อันนี้เขาเรียกมักสามันนะ
หมักสาหมักสา นี่ เนี่ย
โอ้ยโอ้ยพ่อทำไมลูกสองลูกนี้มันใหญ่อะ
มันก็อันใหญ่อันน้อยนะกะ
มีทั้งใหญ่ทั้งเล็กเนาะ
มีหมดเนี่ยอันใหญ่อันน้อยอันนี้กันอันนี้ก็เหมาะเนี่ย
หมักสา
ล้างสักหน่อย
ล้างให้สะอาดสักหน่อย
หมดขนาดเหรอโอ้โห
หมักสาในสัตว์ใจมาก
นี่ชามเกียรติเลยอิ่มแล้วเลย
ใหญ่จริง
โอ้ โห โอ้เนี่ย ขนาดเนาะนี่ใหญ่ขนาดนี้โอ้โหนี่ เอาละครับล้างเรียบร้อยละ นี่ครับ น้ำสมุนไพรออกละใส่ลงไปครับโอ้โห
อันนี้ต้มนานไหมพ่อ
อันเนี้ยต้มมันหมกสังโพดทางกำไรละ
อ๋อ
พวกเดียวเพื่อเดียว
เดือดอีกสักรอบหนึ่ง
เดี๋ยวฉันรอบเลยละ
เอาแค่ให้มันตึงๆเนาะไม่ได้เอาให้สุกอะไรเดี๋ยวเราต้องหุงต่ออยู่ครับ
ตึง โอ้โหปิดผาไปหน่อยนะครับเครื่องนำเครื่องเขาเข้าในนะกะ
กลิ่นนี่ออกมาเลยกลิ่นสมุนไพรนะ
โอ้ เอา
โอ้เดือดแล้ว
นี่โอ้
โอ้ก็ไม่นานนะเนี่ยแป๊บเดียว
มันปรุงไว้เดี๋ยวเขาก็ใส่ลงเนาะปรุงไว้กะ
ใส่ตอนน้ำเดือดแล้วนะ
นั่นแหละ โอ้โหหัว
ดู ก็ไม่มีกลิ่นคาวเลยนะมีแต่กลิ่นสมุนไพร
ไม่มีขาวนะถ้าตัวเนี่ย โอ้เอาละครับได้แล้วเนี่ย
แค่เดือดอย่างนี้พอแล้วเนาะ
พอแล้วค่ะ
โอเคครับ
โอ้ยไหน
เอาออกก่อนไหมพ่อเอาหม้อก่อนไหมได้เหรอ
ฮะ โอ้ได้เอาหม้อก่อน
อ่ะเอาจับไว้อ่ะ
จับไปเนอะ
จับไว้อุ้ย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 
โอ้โห
หนักกันแท้ดูดิ
คุณนักอะ
โอ้ไอเอาไว้ให้ฝั่งนี้เหรอพ่อ
ฮะ
<laughs> มันหนัก โอ้ดูไอเวยพุ่ง อีกชิ้นครับอันนี้ชิ้นใหญ่ปึ้ม
โอ้ สามมันอะเนี่ย
3 กิโลกว่าครับผม จัดไปโดไปทำอาหารต่อครับอันนี้ยังไม่เสร็จนะแค่เริ่มต้นนะครับผม
โอ้ โห เดี๋ยวพัดตัวมันอะไรตีเขียนหน่อยกะพัดตัวมีนะหอมขนาดนี้โอ้โห
ทำอาหารต่อโอ้อันนี้แค่ต้มตึงๆนะครับ
โอ้
ไม่ได้ว่าต้มแบบเปื่อยอุ้ยแต่ดูมัน ไม่เหนียวเลยนะเนี่ย
ฮะ ป่วยเหรอ
เปื่อยเลย นี่ข้างในยัง ดูเปื่อยดีมาก
โอ้
ปึ๊บ
โอ้โหเหมาะขนาดไหน
โอ้ยชิ้นใหญ่อย่างนี้เลยพ่อ
โอ้อย่างอีกอ่ะนี่
โอ้โห พ่ออันนี้ลูกนี้มันหั่นได้ไหมมันไม่แตกนะ
ไรกันไรกันไรกันนี่พอหันหนึ่ง นี่
โอ้ข้างในจะเป็นอย่างนี้คุณผู้ชม
นี่พอแล้วนี่เนอะ นี่โอ้โถเนี่ย หม้อขนาดเนี้ย โอ้โห
ชิ้นใหญ่อย่างนี้เลย
นี่ โอ้สุดยอดเลยเนี่ย
โอ้หุงไม่หมดมั้งพ่อเนี่ย
ฮะนักขนาดนะ
เดี๋ยวดูก่อนหันดูก่อนเยอะเยอะจริง3 กิโล มันไม่ได้หดนะเนี่ยนึกว่ามันจะหดลงไปเยอะมัน ก็ตึงๆอ่ะ
อันนี้มันชื่อที่ชดๆดูมันถ้าไปชื่อเป็นจีแข็งเสียมันหน่อยเดียวนะ
โอ้ยดูดิ หมูสามันแน่นมากเลยพ่อ
เนี่ยครับ
เฮ้ยถ้ามันบางอันมันจะเละไหมเนี่ยพ่อ
อันเนี้ย ประมาณดีนะอันนี้มันกรึบๆดีขนาดนี้อันนี้มันจะเหนียวก็เหนียวนี่นะ
ไม่เหนียวเนาะ
เปื่อยดีขนาดละ
สดของอะไรเงี้ยชอบมา
โอ้
โอ้
โห
ย
โอ้โห
หอมเลยโอ้นี่แหละลูกใหญ่
โอ้
โอ้โหเดี๋ยวพ่อขอดูลูกนี้หน่อย
เนี่ย
ไหน โอ้ย
โอ้โห
กลมๆ
คล้ายๆเรื่องหลวงผีเนาะ
<laughs> เหมือนลูกหินเลย
พอแล้วพอแล้ว
โอ
โอ้โห้ เนี่ยโอ้โห เนี่ย
เหมือนในขลัมเลยเนาะเหมือนอันท้าเหมือนอันท้า
นี่
เหมือนอันท้าวัวอย่างงี้อันท้าหมูอย่างงี้เลย
โอ้ โห
ลูกใหญ่มาก ดูดิคุณผู้ชม โอ้ยเยอะมากครับ
เยอะที่นั่นเลยนะ
อันนี้จัดมา3 โลกว่าโลละ250ถือว่าไม่แพงไหมแพงไหม
โหไม่เพียงไม่เพียงอันนี้นะ
ไม่แพงเนาะ
ชอบหากินยากขนาดเลย
โอ้ยดูดิ
โอ้โห
เต็มหม้อเลยพ่อ
ราคานาละอะไรเท่าพอเนี่ย โอ
โอ้ยในห้ม้อก็เยอะนี่ก็เยอะ
ย
จัดไป
บอกยัง ประมาณนี้เนี่ยในผักไปคือมีนะ มีชอบขนาดละ
แม่ชอบกินอยู่เนาะ
ชอบก้า
เอาเหรอ
โอ้
เออใช่ใช่อันเนี้ยรกเนี่ยแม่ก็ชอบกินอยู่
ชอบนะ
แต่พวกเป็นพวกปลาไหลกบไม่กินแต่รกวัวกินได้อยู่
กินโอ้นี่ก็เปิดเรื่อยเดียว
อันนี้ครับ 1 หม้ออันนี้พอแล้วเนาะ อันนี้เดี๋ยวฝากไว้ให้แม่
เนี่ย โอ้โหตัว
อันนี้แล้วแต่แม่จะไปทำกินเลยลวกไว้แล้วดับคาวแล้ว
อันนี้เนอะ อันนี้ถ้ามันต้มชุกๆก็เปลี่ยนน้ำจิ้ม50 บาทก่อนในชื่อเลยอันเนี่ยอันนี้นะ
50 บาทเหรอ
เอาเลยอะ
นี่ก็เยอะอยู่นะเนี่ย
เข้าใจจากไข่ขาเนี่ยเขาต้มน้ำปรุงแล้วมันน้ำมันร้อนนะเอาในอยู่มันมาขาว
ไม่คาวเนาะดับกลิ่นคาวได้ดี
นี่ ทำสองคนเนอะใส่ไว้ฮะนะ
ครับ
โอ้เลยบอกเครื่องได้รู้
อ๋อเออจริงๆอ่ะ
นี่แหละ
เดี๋ยวบอกเครื่องก่อนไหมพ่อ
นี่ครับนี่ครับ
เอาตะไคร้ก่อนตะไคร้เสร็จก่อน เนื้อหั่นไปแล้ว ตะไคร้ก็ทุบแล้วก็หั่นเนาะ
ช่วยมาก่อนนะกัน นี่ครับเครื่องเขานะครับผม
เพิ่มความหอมเริ่มจากตะไคร้ก่อน
นี่จากไข่เนาะมะเขือส้มหอมแดงหอมขาวต้นหอมผักป้อมเกลือชูรสผงขมิ้นผงถั่วเน่านี่น้ำมันแล้วก็นี่ผงสมุนไพรนะครับนี่
อ๋อ
อย่าใช้เนื้ออย่าใช้เนื้ออันนี้แหละอย่าใช้เนื้อ
ยาใส่เนื้อยาใส่เนื้อ โอ้ยใส่นี่ด้วยนี่เด็ดแน่นอนครับ
เด็ดนะ
ไอ้ลกหุง ต่อไปมะเขือเทศครับ ปึ๊บ
ชุดเล่มมินตาล ใส่
มีเอาความหวานจาก
หัวหอม
หัวหอม ถ้าใส่เยอะมันก็ออกหวานๆจริงนะหัวหอมเนี่ย
มานะ โอ้โห
ตามด้วยกระเทียมทุบๆหน่อย
นี่ครับโอ้ พี่เลยครับใส่เป็นลูกเลยครับ
อ๋อใส่พริกด้วยนะครับเมื่อกี้ไม่ได้บอกนะถ้าใครเอาไปทำก็อยากโขลกอยากหั่นก็แล้วแต่นะครับแต่เราชอบแบบใส่เป็นรูปแล้วก็กัดกินเอา
นั่นแหละ ชูรสนะครับ
ปรุงรสกันเลย เกลือชูรสผงขมิ้นครับปรุงง่ายๆสูตรรสชาตินะ
เกลือ ผงขมิ้น
ขมิ้นนะผม
น้ำมันลงไปนะครับ
ต
น้ำมันงาก็สุดสาร
ามด้วยน้ำมันงา นำเข้ามาจากรัชฉานเลยนะครับ
คนเข้ากันนะครับ
เฮ้ยถั่วเน่าเหรอ
ถั่วเน่ามันใส่ถั่วเน่ามันใส่เด้อถ้าไม่ใส่มือใส่น้ำมากะอันนี้เข้าคู่กันนู้
อ๋อรอโอเค คั่วผักก่อนนะครับรอใส่น้ำเดี๋ยวค่อยใส่ถั่วเน่าลงไป
คู่ก่อน
ดูดิ
โอ้โห
มันก็กลิ่นหอมเลยนะเนี่ย
ก็มันเดียวอันนี้ นี่ครับเรียบร้อยครับไปตั้งบนเตาแล้วครับ
ของอร่อยลงเตา
ของอร่อยอยู่ที่นี่ของอร่อยอยู่ที่นี่นี่นอนอันนี้นะโอ้โห
เอาไม่ลง
อยากเข้าขนาดนี้
สตันอยู่นี่
หมดดีเหนื่อยนะ
รอให้มันตึงๆหน่อยเนาะ
ครับ
ปิดฝาไหมพ่อ
ปิดกัน
ปิดฝาไว้หน่อยเดี๋ยวมาคนกันนะครับ
หกนั่นนะถ้าวิธีกินเหมือนกันนะ
ครับ
เอายำก็ไล่เกียงอ่อมก็ไล่แต่ว่านี่เป็นปบทำสุรสารนั่นแหละ
เป็นหุง
ในหุงหก
ลก
หุงหกหุงเครื่องเนื้อหุงเนื้อ
หุงได้หมดแหละเมนูนี้เสียงปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บแล้ว
หุงเลยหมด
ขอดูหน่อยปุ๊บโอ้ มีน้ำออกพอมีน้ำคนไหม
มีน้ำคน
ยังไม่คนเนาะ
จังว่าให้มันถูกสักพักก่อน
โอ้กลิ่นหอมมาก
เสียงเนี่ย
กลิ่นหอมมากคุณผู้ชมพ่อบอกว่ารอให้น้ำแห้งก่อนตอนนี้ยังไม่คนนะครับมันเซลซิวพ่อไม่แล้วมั้ง ปึ๊บโอ้ย
ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยเนี่ย
ไหน น้ำแห้งแล้วครับ น้ำแห้งแล้วก็โอ้ยอย่างนี้ก็กลิ่นหอมแล้วพ่อเนี่ย
หอมนะนี่นะหอมขนาดเนี้ย
แต่มันยังไม่เปื่อยเนาะ
ไปเปื่อยเปื่อยเด้อ
เพราะว่านี่มันหอมมันแบบเหมือนเราผัดหอมๆมาครับคุณผู้ชม
นี่ครับพาไปที่ก่อนนะนี่ โอ
โอ้กลิ่นหอม้เลยอ่ะ
กลิ่นหอมขนาดนี้นี่
หอม
ถ้ามันแห้งอีนะใส่น้ำลงไปเนอะอันนี้
น้ำเลยเนาะ
ในเป็นว่าหุงแล้วเนี่ย
โอ
หุงเนื้อ้ หุงโหกหุงโหก
นี่ครับพอมันหอมๆตึงๆก็ใส่น้ำเลย
นี่ครับ
โถอันนี้เราก็ใส่น้ำ หุงให้มันเปื่อย
หุงมันเปื่อย
เพราะมันหอมแต่มันยังไม่เปื่อยดีนะครับ
นี่ ตอนนี้ใส่ผงถั่วเน่าเนอะ
อ๋อผงถั่วเน่าใส่ตอนนี้
ผงถั่วเน่านะใส่ตอนนี้นะ
ใส่ตอนใส่น้ำนะครับ
นั่นแหละ
เพราะว่าถ้าเราใส่ตอนเราผัดอะกลัวมันไหม้นะครับเนาะ
เมียนนี่ครับปิดผาไปนะครับ
เฮ้ยอย่าใส่เนื้อ
อย่าใส่นี่ถ้ามันชุกได้ที่ก็ใส่กะ
สุดท้ายเนาะสุดท้าย
สุดท้ายนะตักตัวมัน
อ๋อใส่พร้อมต้นหอมผักชี
ใส่พร้อมกันนั่นแหละ
โอเคครับโอเคครับ
นี่ ปิดผาไปนะครับ
ต้มไว้ก่อนหุงไว้ก่อน
โอ้โห หมอนี่นะ500กว่าผมขายเนอะ
โอ้ไม่เคย
ขาย
เอาละครับคุณผู้ชมอันนี้มันน้ำมันแห้งไปรอบหนึ่งแล้วนะ
รวมละ
แล้วเราเพิ่มน้ำนะครับเพราะดูแล้วมันน่าจะยังไม่เปื่อยก็เพิ่มน้ำนี่น้ำที่สองนะครับ
อันที่สอง
มาดูกัน
เอาละครับ
ปึ๊บ
ดู
โอ้ย
ว่าถูกกินได้ความขนาดเรา
น้ำรอบสองนี่ก็เริ่มแห้งแล้วพ่อเนี่ย
เริ่มละโอ้โห
มันเปื่อยแล้ว
เปื่อยละโอ้โหจับมือดีผมเนี่ย
โอ้เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้โหนี่
ปิดท้ายนี่แหละทีเด็ดเลยยาใส่เนื้อ
หมูพอแล้ว มันเข้ากันนี่น้อยนะ เนื้อหุงเนี่ยนะ
มันเป็นกลิ่นสมุนไพรอะครับ
เอา
เนี่ยมันจะเป็นผงๆแบบนี้ครับ
อันนี้นะ
นี่
ประมาณนี้นะ โอ้โห
บอกไม่ถูกเหมือนกันกลิ่นมันไม่เหมือนพริกลาบนะครับมันจะหอม
ไม่เหมือน นี่มันแค่ใส่ลงไปบนท่อโอ้โห
ๆใส่ไปแล้วกลิ่นหอมเลยนะ
กลิ่นหอมเลยเพิ่มหน่อยนะ
เอาเพิ่มอีกเหรอ
เพิ่มหน่อย
อีกนะอีกนะเนาะจะได้หอมกว่าเดิมครับปึ๊บ
นี่มา
แต่ถ้าใส่เยอะเกินไปมันก็กลิ่นมันจะแรงไปครับ
นี่อะไรประมาณนี้นะ
พอประมาณ
โอ้ท่าก็เป็นชุดยอดแล้วเนี่ยอ้าว นี่ครับ
หอมมาก
เพิ่มเลยเพิ่มเลย
ปิดท้ายต้นหอมผักชี
โอ้โหท่อ
อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วเนาะ
เรียบร้อยแล้วครับเอาละครับผม
เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมตักใส่ถ้วยครับผม
เอาละครับนี่
ว้าว อะไรนะหุงรกวัว
หุงหก
หนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วย
เหรอ หมดดินเลย
กลิ่นนี้หอมๆเลยครับคุณผู้ชม
โอ้คุณชวนที่ยอดเลยวันนี้นะหอมขนาดเลยอะหุงหกโห
เดี๋ยวพอ
นี่พอจิ้มเลยนะ
โอ้ยสองชิ้นเลยพ่อ
สองจิ้มเลย
อ่ะ อุ้ยกลิ่นแรกที่หอมนี่ยาใส่เนื้อหอมมาก
อย่าใช้เนื้อก็หอม
โอ้ยดูเปื่อยอยู่แล้วเนี่ย เป็นยังไงครับ
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาดอร่อยกินหกกินเครื่องน่ะเดี๋ยวใส่ยาน่ะอยากเห็นเนื้อนะมันชุดยอดเลยฮะ โอ้ท้องหอมขนาดเนื้อหกกับเนื้อมันเหมือนกันเนื้ออันนี้มันหวาน มันบอกมาถูกนะมันหวานด้วยนะ
มันหากินยากด้วย
หากินยากนะโอ้โทนี่ สุดยอดจริงเนอะโอ้โห
มันเหนียวไหมพ่อ สองน้ำนะเหนียวเหนียวไหมกรึบๆอ่ะ
เกือบไว้เนาะ โปดโท เข้ากันก็ชุดยอดเลย โปดโทหัว
โอ้ยนี่
นี่
นี่โอ้ย โอ้น่าจะนุ่มดีอันนี้
โป้ นุ่มดีขนาดนั้นนุ่มหวาน
ถ้ามันกรึบๆก็ต้องเป็นเนี่ยเนาะเป็นตัวอะไรนะตัวเนี่ย อะไรไม่รู้มันเนี่ย ตัวผิวมันเนี่ยแต่ถ้าที่เป็นลูกนี่คือ
เนี่ย มันเป็นหนัง มัน
หนังมันที่เป็นลูกนี่คือแบบ นุ่มมากเลย
ใครกินมาแล้วมันชุดยอดแล้วอะกินเมื่อนะ ปอดท่อ
มา ไปคำหนึ่งครับเดี๋ยวนั่งกินได้กับพ่อแล้วอุ้ยนี่ กึ๊บ มาคุณผู้ชม
หมดเตี้ย
นั่งกินด้วยกันครับ
อันนี้แต่เป็นลูก มาเลยหม้อหนึ่ง บอกมันถูกกันแล้ว
ขอลองดูหน่อย ชิ้นใหญ่นี่เลย จะเหนียวหรือเปล่า ลองชิ้นใหญ่ครับ ไม่ร้อนนะ อุ้ย
วันละเหมาะ
ก็ไม่เหนียวกรึบๆแต่หมักสามันเนี่ยนุ่มมาก ยาใส่เนื้อหอมมาก เข้าแล้วเนี่ย
หอมนี่มันจะเนื้อ
หุงนี่เราไม่ค่อยได้ใส่อะไรเยอะนะ เราใส่เนื้อมีก็ได้ไม่มีก็ได้แต่ถ้ามีอ่ะใส่ลงไปมันจะหอม หมักสามันอันนี้นุ่มมาก นุ่มมันไม่มีกลิ่นคาวกลิ่นอะไรด้วยถ้าเป็นแบบลูกอัณฑะมันจะนุ่มๆอย่างเงี้ยถ้าเราต้มนานแต่มันมีกลิ่นแต่นี่ไม่มีกลิ่น
อืม ไม่ เขาของอย่าง <coughs> พอทำเนี่ยจับอะสุรสารที่เนี่ย
อืม
ใจยากนะ
ครบเลย ครบเลยน้ำมันงาก็มี
นั่น
ยาใส่เนื้อก็มี
นี่
อันนี้ของจริงเลย
เนี่ยสุรสารอย่างเงี้ย
ยุงเหรอ
ไม่ยุ่ง
แล้วอีกอย่าง ที่คนชอบรกผมว่ามันไม่มีกระดูกอ่ะ ให้คนชอบกินรกอ่ะมันไม่มีกระดูกนะ
นั่น
ไม่ต้องกลัวกระดูกเลย มีแต่เนื้อ
เขาซื้อรวมอะไรหมด
แล้วทั้งโลอ่ะ
ไม่ใช่ยังหรอกแค่ยังอ่ะ
กินได้หมด ถือว่าไม่แพงนะ 250กับความอร่อยอะ
แบบ
ถ้าเนื้อล้วนไม่ได้อร่อยแบบนี้นะมันมาต้มมาแกงมันเนื้อมันเป็นเส้นๆแข็งๆอ่ะ
เหมือนกัน
ลองพริกหน่อย
เงาของกูเนี่ย
น้ำแกงอร่อยมากไม่เค็มหอมหอมแล้วใส่เนื้อ แล้วก็ตัว รกมันเนี่ยมันนุ่ม
นี่ยังอ่ะ
ฝนนี่
ผ้าขว้างเลย
แดดก็ออกฟ้าก็ร้อง อันเนี้ยเพราะมันเหมือนกระเพาะเหมือนไส้มันเนาะกรึบๆแต่ตัวเนี้ยนุ่มๆ
เนี่ย หมักสาง <coughs> มีอุบจริงจัง หน่อมันเนี้ย
ครับ
นี่ครับโอ้ อืม
สะใจมาก
ไม่เคยกินนะมันเป็นป่าชื่อเลย เนาะ อืม อืม
เหมาะ
หมดนี่นะสุดยอด
เนี่ยถ้าจะเหนียวก็อย่างเงี้ยแต่มันไม่เหนียว
มันกรึบ
มีแต่อย่างเงี้ยแหละที่มันเหนียวได้แต่เราใส่น้ำสองรอบมันก็กรึบๆ โอ้ย เหมาะ เพิ่มข้าวหน่อยไหม
อืมเข้ามา
ต้องเพิ่มข้าวครับ เพิ่มข้าวอีกสักหน่อย
อืม
น้ำแม่เด็ดมาก ผมชอบมากอ่ะกลิ่นหอมดี ถ้าตอนมันดิบๆอ่ะบางคนอาจจะไม่กล้ากินนะ มันไปต้มก่อน
อืมมันก็
มันจะแบบมันจะกระด้างขึ้นมาแต่ถ้ามันเป็นแบบดิบๆอ่ะอาจจะแบบดูแล้วแบบ
มันละเละไปฮะเนาะ
น่ากลัว มันเละๆหน่อยน่ากลัว
เขาล่างดีก็ ต้มตะไคร้ข่าเปาะ ลองใส่ถ้วยอย่างท่าอย่างอะ
ครับ
ต้มน้ำเปล่าทับน้ำเปล่าเครื่องเทศเครื่องสมุนไพรขึ้นเลยอะ
ต้มให้มันตึงๆหน่อยค่อยเอามาหั่นมันจะดูน่ากิน
เหมาะเลย อืม
ทำใหญ่อย่างเงี้ย ออกสารเน้นเดี๋ยวดิ โอ้ เห็นลูกนี้เลยเพราะ
อืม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  หอมเนาะหอมดิ บางคนมัก อันนั้นเรียกดีเนาะ ถ้าคนมันกินหูละอร่อยไหมเนี่ยเขาก็ยังเคยกันผมให้
คนเคยกิน
ผมคนหูนะ
ที่ชอบกินอ่ะ
ที่ชอบถ้า
คนเคยกินแล้วชอบกินเขาจะบอกไม่อร่อยเพราะเขากลัวคนแย่ง
พอใครอยากก็ด้วยนะอย่างว่าใน YouTube TikTok พอหันอ๋อมันจะกินมันอะไรนี่หรอกเขียนเท่ๆไปเขากิน
อ๋อเห็นเขากินใช่ไหม
นี่เขากินอ่ะเขาก็เตรียมน้ำจิ้มเห็นไหมมันปีละสูตรเหมือนกันอย่างพอเขาให้อย่างเงี้ย
น้ำจิ้มเราก็เคยทำนี่
อืม
น้ำจิ้มก็มี
อืมอืม
ผมว่าน้ำจิ้มอ่ะเรากินเล่นๆอ่ะ
อืม
กินกับผักกับอะไรเงี้ยถ้ากินกับข้าวผมว่าน้ำแกงมันหอมดี
นั่นแหละ เขาห้องว่าเครื่องในเนี่ย เหรียญทองเลย
แดดไม่ส่อง
อืม
เวลาเขาจะสั่งเหรอเขาว่าไงเขาสั่งว่าไง
อืม เขาสั่งว่าเหรียญทองพ่องเลยอ่ะเหรียญทองเครื่องในเลยน่ะ
แดดไม่ถ่องก็คือไม่ส่องนะครับไม่ส่อง
อืม
ทุกอย่างเลยไหมตับไตไส้พุงนับไหม
นั่น
อ๋อขอไอตัวแดดไม่ส่อง
อะไรไม่ทอง
เขาก็จะรู้แล้วว่า
เครื่องใน
เครื่องใน
โอ้ เคยกินมาอิ่มเลย
หมดไหมเนี่ย
อืม
เก็บไว้กินตอนเย็นหน่อยไหม ในน้ำแกงมันก็เผ็ดบ้างอยู่แล้ว
อืม
เอากัดไปอีกสุดยอด
เท่า
ได้แน่ น้ำแกงเด็ดมากแล้วก็หอมยาใส่เนื้อนะครับ ไอ้พวกไอ้ลกก็นุ่มมากวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ
ครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกท่านนะครับวันนี้นะครับหุงฮกโวสุรสารนะครับ